สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวการพิชชาช่วยรักษา นักศึกษาประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร รหัส 65723713119 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงสิ่งที่ได้จากการนำเสนอนวัตกรรมในชั้นเรียนของเพื่อนๆนะคะ ว่าดิฉันได้อะไรจากการนำเสนอของเพื่อนๆบ้างนะคะ ข้อที่ 1 เลย สิ่งที่ดิฉันได้จากการนำเสนอนวัตกรรมของเพื่อนๆนะคะ ดิฉันได้ทราบถึงความหมายของนวัตกรรมนะคะ ว่านวัตกรรมเนี่ยคือการสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาใหม่ หรือการนำสิ่งที่มีอยู่แล้ว มาประยุกต์ใช้มาดัดแปลงปรับปรุงให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ อย่างที่ 2 เลย สิ่งที่ได้จากนวัตกรรมที่เพื่อนๆนำเสนอก็คือประเภทของนวัตกรรมนะคะ อย่างเช่น นวัตกรรมหลักสูตร นวัตกรรมการเรียนการสอน นวัตกรรมสื่อการเรียนนะคะ นวัตกรรมประเมินผล และนวัตกรรมในการบริหารจัดการนะคะ ค่ะ แล้วอย่างที่ 3 ก็คือ ดิฉันได้ทราบว่านวัตกรรมจะมีความหลากหลายในด้านต่างๆ ทั้งทางด้านเทคโนโลยีนะคะ สิ่งประดิษฐ์ต่างๆ มากมายหลากหลาย แล้วก็มีแนวคิดใหม่ๆ เกิดขึ้นได้อย่างสร้างสรรค์นะคะ
นอกจากสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นแล้วยังมีสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการได้แลกเปลี่ยนกระบวนการความคิดในด้านเทคนิควิธีการสอนการทำสื่อนวัตกรรมต่างๆด้วยค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ได้มาแลกเปลี่ยนอภิปรายเกี่ยวกับนวัตกรรมต่างๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ